กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายทางช่อง YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์นะครับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 5 หน้า 52 ถึง 53 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์แม็คป.5 นะครับฝากกัน ต้นคลิปเช่นเคยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับออกไปเยอะๆ เพื่อให้คนอื่นได้เห็นคลิปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ หัวข้อที่ 4 ร้อยละของจำนวนนับแบบฝึกหัดที่ 5 นะครับจงแสดงวิธีทำ ข้อที่ 1 ร้อยละ 75 ของ 300 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำร้อยละของ70ร้อยละ 75 ของ 300 นะครับมีค่าเท่ากับ 75 ส่วน 100 คูณ 300 นั่นเองนะครับเพราะร้อยละ 75 ก็คือ 75 ส่วน 100 ของก็คือคูณของ 300 ก็คูณด้วย 300 นะครับ เศษส่วนคูณกับจำนวนนับนะครับก็เอาเศษคูณกับจำนวนนับส่วนก็ยังคงเป็นตัวเดิมหรือถ้ามันสามารถตัดทอนกันได้ก็ตัดทอนนะครับเราจะได้ว่า101เป็น100 100คูณ3ก็ได้300ก็จะเหลือ3คูณกับ75ซึ่งเท่ากับ225นั่นเองนั่นคือร้อยละ75ของ300เท่ากับ225ข้อที่1ตอบ225ข้อที่2 80% ของ80เท่ากับเท่าไหร่วิธีทำ 80% ของ80เท่ากับ เปอร์เซ็นต์กับร้อยละเหมือนกันนะครับเพราะนั้น 80% ก็คือ80ส่วน100ของก็คูณของ80ก็คือคูณ80นะครับก็ตัดทอนกัน18เป็น80 10คูณ10เป็น100 18อ่ะ0ตัด0นี้ก็ได้0ตัด0 0ตัด0นะครับ0ตัวนี้ตัดกับ0ตัวนี้0ตัวนี้ก็มาตัดกับ0ตัวนี้ นะครับ ก็จะเหลือ8คูณ8ส่วนด้วย1 8 8 64นะครับส่วน1ก็คือ64เฉยๆเพราะนั้นข้อที่2ตอบ64นะครับ 80% ของ80ก็คือ64นั่นเองข้อที่3ร้อยละของร้อยละ25ของ 1,000 เท่ากับเท่าไหร่วิธีทำร้อยละ25ของ 1,000 เท่ากับ25ส่วน100คูณ 1,000 นั่นเองนะครับก็จะได้ว่า0 2ตัวตัดกับ0 2ตัวก็จะเหลือ10คูณกับ25 10คูณ25เท่ากับ 150นะครับร้อยละ25ของ 1,000 ก็คือ250เพราะฉะนั้นข้อ3ตอบ250ข้อที่4 12% ของ 1,000 เท่ากับเท่าไรวิธีทำ 12% ของ 1,000 เท่ากับ12ส่วน100คูณด้วย 1,000 นะครับ0 2ตัวตัดกับ0 2ตัวก็จะเหลือ10คูณ12 12 10เป็น120นะครับข้อที่4ตอบ120ข้อที่5ร้อยละ30ของ400มากกว่า 8% ของ50อยู่เท่าไหร่วิธีทำร้อยละ30ก็คือ30ส่วน100ของ400นะครับก็จะเป็น30ส่วน100คูณด้วย400วงเล็บปิดลบด้วยในวงเล็บ นะครับ 8% ก็คือ8ส่วน100ของ50ก็คือคูณ50นะครับ0 2ตัวตัดกับ0 2ตัว นะครับเหลือ4คูณ30 4คูณ30ก็เป็น120วงเล็บแรกได้120 0 1ตัวตัดกับ0 1ตัวเหลือ5คูณกับ8ส่วนด้วย10 5 8 40ส่วน10นะครับ40ส่วน10ตัดทอนกันก็จะเหลือ4เท่ากับ120นะครับวงเล็บแรกได้120 0 2ตัวตัด0 2ตัว4คูณ30เป็น120 0 1ตัวตัดกับ0 1ตัวเหลือ5คูณ8 5 8 40นะครับเป็น40ส่วน10 40ส่วน10ก็คือ4จึงเท่ากับ120ลบด้วย4 120ลบ4เท่ากับ116ข้อที่5ต่อ116ข้อ6 25% ของ40น้อยกว่าร้อยละ24ของ150อยู่เท่าไหร่ วิธีทำ 25% ของ40ก็เท่ากับ25ส่วน100คูณ40ร้อยละ24ของ150ก็เท่ากับ24ส่วน100คูณ150 25ส่วน100คูณ40นะครับ0 1ตัวตัดกับ0 1ตัวเหลือ4คูณ25 25 4เป็น100นะครับ100ตัดกับ10ก็จะเหลือ10ร้อยละ24ของ150ก็เท่ากับ24ส่วน100นะครับคูณอยู่กับ150 0 1ตัวตัดกับ0 1ตัว เหลือ15คูณ24ส่วนด้วย10 15คูณ24เท่ากับ360นะครับ360ส่วน10ก็จะเหลือ36ดังนั้น 25% ของ40น้อยกว่าร้อยละ24ของ150อยู่ นะครับ36ลบด้วย10นะครับนี่คือ ร้อยละ 24 ของ 150 นี่คือร้อยละ 25 ของ 40 นะครับร้อยละ 25 ของ 40 นี่น้อยกว่าร้อยละ 24 ของ 150 อยู่ 36 ลบด้วย 10 นะครับก็เท่ากับ 26 น้อยกว่า 26 นั่นเองข้อที่ 6 ตอบ 26 ข้อที่ 7 18% ของ 1,500 น้อยกว่า 0.8 ของ360 อยู่เท่าใด จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ไม่ครบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเครื่องหมายมันหายจริงๆมันต้องเป็น 0.8% หรือร้อยละ 0.8 ของ 360 นะครับจึงจะถูกต้องแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรหนังสือมัน หล่นตกหล่นไปเราก็เอา ที่เราเข้าใจนะครับ วิธีทำ 18% ของ 1,500 ก็เท่ากับ 18 ส่วน 100 คูณ 1,500 นะครับแล้วก็ 0.8% ของ 360 ก็คือ 80 ส่วน 100 คูณ 360 สาเหตุที่เป็น 80 ส่วน 100 นะครับเพราะ 0.8 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่หรือไม่ใช่นะครับเมื่อเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งทำเป็นเศษส่วนมันก็จะเป็น 8 ส่วน 10 นะครับซึ่งในส่วนของเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะครับเราต้องทำให้ส่วนมันเป็นร้อยเพราะนั้นจาก8ส่วน 10 หรือ 0.8 หรือ8ส่วน 10เนี่ยทำส่วนมันเป็นร้อยก็ต้องเอา 10 มาคูณนะครับจาก8ส่วน 10 เอา 10 มาคูณข้างล่างให้เป็น 100 ก็เอา 10 มาคูณข้างบนมันก็เลยกลายเป็น 80 ส่วน 100 นั่นเอง นะครับ คูณด้วย 360 18 ส่วน 100 คูณ 1,500 0 2 ตัวตัด 0 2 ตัวเหลือ 15 คูณ 18 เท่ากับ 270 80 ส่วน 100 คูณ 360 0 1 ตัวตัด 0 1 ตัว 0 1 ตัวนี้ตัดกับ 0 1 ตัวนี้เหลือ 8 คูณ 36 8 คูณ 36 เท่ากับ 288 นะครับ270 กับ 288 นะครับ270เนี่ยน้อยกว่า 288 อยู่เท่าไหร่นั่นเอง ดังนั้น 18% ของ 1,500 น้อยกว่า 0.8 ของ 360 อยู่ ก็เอา 288 ลบ 270 ก็คือ 18 ข้อที่ 7 ตอบ 18 ข้อที่ 8 ร้อยละ 12 ของ 400 รวมกับ 80% ของ 120 เท่ากับเท่าไหร่ก็หาร้อยละ 12 ของ 400 ก่อน แล้วก็มาหา 80% ของ 120 ได้เท่าไหร่ก็นำมารวมกันนะครับ วิธีทำร้อยละ 12 ของ 400 ก็เท่ากับ 12 ส่วน 100 คูณด้วย 400 นะครับ 80% ของ 120 ก็เท่ากับ 80 ส่วน 100 คูณด้วย 120 ตัดทอนกัน 0 2 ตัวตัดกับ 0 2 ตัวเหลือ 4 คูณ 12 12 4 เป็น 48 80% ของ 120 นะครับก็ 80 ส่วน 100 คูณ 120 0 1 ตัวตัดกับ 0 1 ตัว 0 1 ตัวตัดกับ 0 อีก 1 ตัว เหลือ 8 คูณ 12 12 8 เป็น 96 เขาถามว่ารวมกันได้เท่าไหร่ก็จะได้ว่า ดังนั้นร้อยละ 12 ของ 400 รวมกับ 80% ของ120ก็เท่ากับ48บวก96เท่ากับ144ข้อ8ตอบ144ข้อที่9ร้อยละ100ของ ร้อยละ100ของ70รวมกับร้อยละ79ของ100เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำร้อยละ100ของ70ก็เท่ากับ100ส่วน100คูณ70ร้อยละ79ของ100ก็เท่ากับ79ส่วน100คูณด้วย100นะครับ100ตัดกับ100ก็เป็น1อะไรส่วนด้วยตัวมันเองก็เท่ากับ1นะครับ100ส่วน100ก็เลยเท่ากับ1คูณกับ70ก็มีค่าเท่ากับ70ร้อยละ79ของ179ส่วน100คูณ100ก็100ตัดกับ100นะครับก็เหลือ79ดังนั้นร้อยละ100ของ70รวมกับร้อยละ79ของ100ก็เท่ากับ70บวก79เท่ากับ149นะครับข้อที่10 12% ของ600รวมกับร้อยละ 80% ของ120เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ 12% ของ600ก็เท่ากับ12ส่วน100คูณ6ร้อยละ80ของ120ก็เท่ากับ80ส่วน100คูณกับ120 12ส่วน100คูณ600นะครับ100ตัดกับ600ก็จะเหลือ6 0 2ตัวตัด0 2ตัวเหลือ6คูณ12 12 6เป็น72 80ส่วน100คูณ120 0ตัด0 0ตัด0นะครับเหลือ8คูณ12 12 8เป็น96ดังนั้น 12% ของ600รวมกับร้อยละ80ของ120ก็เท่ากับ72บวก96เท่ากับ168ข้อ10ตอบ168ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปรวมทั้งหาคลิปไหนไม่เจอก็ลองเข้าไปดูใน VR ในช่อง YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์นะครับแล้วก็ไปเลือกที่วิดีโอทั้งหมด นะครับแล้วก็ไปพิมพ์ค้นหาคำค้นหาหน้าของแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมที่ทำเอาไว้แล้วนะครับถ้าไม่มียังไงก็สอบถามมาได้นะครับจะได้ทำคลิปให้ในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย